ธุรกิจทุกอย่างนะผมบอกเลยนะคุณอย่าไปมณฑลอื่นเลยธุรกิจทุกอย่างซัวเถามีครบเลย โรงงานผลิตเครื่องจักรแบบไหนซัวเถามีหมดซึ่งเขาเนี่ยเป็นตัวก๊อปคนอื่นมาตลอดแล้วเขาก็ก๊อปได้หมดก๊อปปี้เสร็จเขา ซี แอนด์ ดี Copy and Development
อืม
เขาก๊อปเสร็จเขาดูเฮ้ยตรงนี้มันมีปัญหาเขาแก้ปุ๊บเขาเก่งกว่าเว้ย
อืม อืม อืม
อย่าดูหมิ่นซัวเถาเรากันเองนะครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถ กว่า เจ็ดสิบ ปีและจะดูแลตลอดไป สุภาพโอสถ
เจ๊กุยได้ไปเยี่ยมเมืองซัวเถาล่าสุดนี่เมื่อไม่กี่วันที่แล้วนี่เองเนี่ย
ใช่
แล้วสิ่งที่เจ๊กุยคิดว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงของซัวเถาเนี่ยที่เป็นไฮไลท์ที่เจ๊กุยคิดว่าต้องเอามาวิเคราะห์วิจารณ์กันเนี่ย
ความเปลี่ยนแปลงของซัวเถาอ่ะเขาก็มีสร้างเมืองใหม่นะใหญ่มากแล้วท่าทางเจริญแล้วเหมือนกับรัฐบาลกลางจะสนับสนุนด้วยนะ
เมืองใหม่ก็คือ
ว่าจะบิว เอ่อบิวก็คือบิวเมืองซัวเถาเนี่ย
สร้างเมืองอีกเมืองหนึ่งต่างหาก
อ่า ไม่อยู่ตรงเมืองเก่าไงคือจีนเขาอย่างนี้พอเขาอยากพัฒนาเมืองให้ใหญ่โตเขาเลยแบบสมมุติเขาจะพัฒนากรุงเทพเขาก็ไม่พัฒนาตรงเขตพระนครหรือเขตบางรักเขตสัมพันธวงศ์เขาไปดูเลยไปสร้าง
เออ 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 อืม ชานเมืองชานเมือง
ชานเมืองให้มันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มีคอนโดมีเมืองใหม่
อ๋อ สร้างเมืองใหม่ที่ชานเมือง
อ่า อ่า
แล้ว
แล้วบางเมืองเนี่ยเขายอมลงทุนเลยพวกหน่วยงานราชการทั้งหมด
ย้าย
ย้ายไปดูนู่นเลย
อ๋อย้ายเมืองเลยนี่
เออย้ายเมือง
แล้วที่เก่าอ่ะ
ที่เก่าก็มันก็เจริญอยู่แล้วอ่ะคนมันเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ฐานคนมันเยอะ
ก็คือเปลี่ยนสถานที่
ก็เหมือนคุณหมิงอ่ะ
เออเปลี่ยนสถานที่
อยู่ดีๆเขาก็เปลี่ยนราชการสิบสามหน่วยไปอยู่นอกเมืองเลยไปอยู่เฉิงก้ง
เออ เออเฉิงก้งเมืองราชการเฉิงก้งจำได้อยู่
เหมือนกัน ใช่
เออ
นะครับ
แล้วแล้วอย่างซัวเถาเขาจะย้ายทำไมอ่ะ
เขาก็อยากให้มันโตขึ้นอีกแล้วเหมือนกับเขาอยากจะบิวนะเพราะว่าหนึ่งเป็นทางใต้
อ๋อ อืม
แล้วเขาเป็นริมทะเลด้วย
อืม
เหมือนกับจะดักแบบแบบจะบิวให้มันขึ้นมา
อืม
นะเหมือนกับไหหลำอ่ะเขาก็ไปบิวไหหลำไว้
อืม เมืองใหม่เมืองใหม่แต้จิ๋ว
เออ เมืองใหม่แต้จิ๋วอะไรเงี้ย
อืมแล้วสำเร็จไหม
นะครับ ก็น่าจะเพิ่งเริ่มเขาเหมือนกับนโยบายรัฐบาลเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่ม โอ้
แต่ที่เศร้าอันหนึ่งเลย
เศร้าเลยเหรอ
วิบัติมันเดินถนนมันพูดแต้จิ๋วกันน้อยมาก
เหรอเขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นมั้ง
มันพูดจีนกลางกัน ไม่อันนี้มันอยู่ที่ว่ารัฐบาลก่อนหน้านั้นอ่ะเขาบังคับคือคือเมื่อก่อนเจ๊กกุยไปได้ปีแปดห้านะเจ๊กกุยก็บ่นเฮ้ยพวกมึงพูดจีนกลางไม่ได้เลยหรอมันพูดได้แต่แต้จิ๋วสมัยปีหนึ่งเก้าแปดห้า
อืม
จีนกลางก็ไม่ได้กวางตุ้งก็ไม่ได้ทั้งนั้นมันอยู่ในมณฑลกวางตุ้งแล้วมันจีนกลางไม่ได้เนี่ยเจ๊กกุยบอกไม่ได้พวกมึงต้องเรียนรู้หน่อยนึงมันเป็นภาษากลาง เดี๋ยวนี้รัฐบาลบังคับให้เรียนภาษาจีนกลาง พอเรียนภาษาจีนกลางพ่อแม่ก็เลยต้องกระแดะ คือต้องพูดจีนกลางกับพวกมันสุดท้ายกลายเป็นพวกมันพูดแต้จิ๋วไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวนี้มันเดินถนนกันมันพูดแต่จีนกลางนะ แล้วไปถามทางมันเป็นแต้จิ๋วมันพูดไม่ได้
อาจจะเป็นความรู้สึกของคนที่แบบว่ารู้สึกพูดแต้จิ๋ว
มันอาจจะบอกว่าโอเทียบอกก็คือมันฟังไม่รู้
พูดแต้จิ๋วเนี่ยมันมีดูดูเป็นบ้านนอกบ้านนอกป่ะ
ก็ดูเป็นบ้านนอกก็จริงแต่มันก็เป็นภาษาพ่อแม่เราไหมอ้าวขอพูดมันจะวิบัติต่อไปเมืองไทย
เออ
ก็คืออะไรรู้ไหม เด็กไปเรียนนานาชาติค่าเทอมแพงมาก พ่อแม่ก็เลยกลัวเสียค่าเทอมเยอะแล้วลูกไม่ได้เรื่องพ่อแม่เลยพูดภาษาอังกฤษกับมัน
กลับบ้านก็พูดภาษาอังกฤษ
อ่ากลับบ้านมาพูดภาษาอังกฤษกับมันเออ how are you today นะ เออ learn เรียนอะไรอย่างเงี้ยก็พูดภาษาอังกฤษกับมันเสร็จปรากฏว่ามันพิมพ์หาหาเจ๊กกุยสวัสดีครับเจ๊กกุยสวัสดีมันวิบัติ
เอาทำไมอ่ะ
ก็มันพิมพ์สอเสือแล้วก็หอหีบวอแหวนแม่หังกะดอเด็กมันสวัสดีเป็นภาษาไทยภาษาไทยมันเลยไม่แข็งแรงเป็นภาษาไทยคาราโอเกะ
สะกดผิด ทีนี้มันแก้ง่ายแต่ก็ใช้วิธีกดแล้วก็พูดเอา
อ่ะพวกนี้สอบเอนทรานซ์ไม่ได้นะ
เหรอ
เด็กนานาชาติเนี่ยต้องไปเรียนนอกไม่ก็ไปเรียน เอ แบค เลยเพราะมันสอบเอนทรานซ์มันภาษาไทยมันไม่ผ่าน
เหรอ
เป็นอย่างนี้เยอะมากจริงๆทำให้วิบัติจะบอกนิดนึงนะครับคุณผู้ปกครองทั้งหลายคุณก็พูดภาษาจีนกับเขาถ้าคุณเป็นคนแต้จิ๋วแล้วคุณก็พูดจีนกลางกับเขาก็ได้ถ้าคุณเป็นคนจีนแล้วคุณก็พูดภาษาไทยกับเขาเพราะเราเป็นคนไทย นะไม่งั้นเดี๋ยวมันร้องเพลงชาติไม่ได้นะผมจะให้จับว่าพวกนี้เป็นพม่านะเว้ยร้องเพลงชาติก็ไม่ได้นะ
ร้องเพลงชาติเป็นภาษาอังกฤษ
เออ แล้วยังไงอ่ะ เราก็ต้องคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีชาติภาษาเราไว้ แล้วเขาไปโรงเรียนเขาพูดได้เขาพูดอังกฤษกับเพื่อนกับโรงเรียนไม่เป็นไรก็เหมือนผมมาเด็กๆพูดแต้จิ๋วไปโรงเรียนพูดไทยไม่ได้เดี๋ยวมันก็พูดได้ แล้วมันเนี่ยรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเขาจะรู้ภาษาอีกภาษาเพิ่มเพิ่มเขารู้อีกภาษาหนึ่งเพิ่มมันไม่ดีหรอ
อืม
มันไปทำธุรกิจก็ดีกว่าไหมภาษาแต้จิ๋วเป็นเก้าอำเภอของประเทศจีนจาก สองพันเจ็ดร้อย กว่าอำเภอแต่คุณรู้ไหมว่าภาษาแต้จิ๋วเนี่ยมันมีอิทธิพลไปทั่วโลกเลย
อืม
มหาเศรษฐีในหลายๆประเทศในโลกเป็นคนแต้จิ๋วซะส่วนใหญ่
อืม
อันนี้พูดเลยไม่ได้คุยอวยตัวเองฉะนั้นเราภาษาอะไรเขาเรียกภาษาแม่หมูหยี่
อืม อืม
คุณพูดกับเขาเหอะแล้วเขาจะเก่งกว่าเขาจะได้ภาษาอื่นเพิ่มก็ดีแล้วไง
อืม
และอีกเรื่องหนึ่งฝากไว้เลยนะ อย่านึกว่าเก่งอังกฤษอย่างเดียวอยู่รอดนะแล้วก็อย่านึกด้วยว่าเก่งจีนอย่างเดียวอยู่รอด
อืม
มันต้องมีอังกฤษกับจีนนะครับเป็นภาษาของโลกเลย
อืม
นะครับอย่าให้ความวิบัติมันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ จริงๆแล้วจะกุยเรื่องภาษาเนี่ยนะ จริงแล้วไม่ต้องห่วงแล้วว่าพูดไม่ได้ผมว่ายังไงก็พูดได้ถ้าใส่ใจกับมันนะใส่ใจให้มากๆหน่อยก็พูดได้แต่ว่าเราก็มองว่าคนที่คนที่ต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยเอ่อเก่งทางด้านไหนนะบางคนก็อาจจะไม่เก่งภาษาก็มีนะ
ก็ไม่เป็นไร
ก็อาจจะโฟกัสทางด้านอื่น
แต่เก่งภาษาผมไม่รู้นะคุณเก่งเฉพาะอย่างอะไรไม่รู้นะแต่ถ้าคุณได้ภาษาเพิ่มอ่ะคุณจะได้เปรียบกว่าเขาเยอะ
ต้องต้องเอาภาษาเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรตัวประกอบ
ครับ
แต่คุณต้องเก่งเรื่องอื่นก่อน
ครับ
อ่าภาษานี่เป็นสิ่งจำเป็น
คุณต้องเก่งเฉพาะอย่างแล้วคุณต้องมีภาษาด้วยไม่งั้นสุดท้ายเนี่ย
เออสิ่งจำเป็น
บางโปรเจกต์เนี่ยล่ามไม่ดีอ่ะแปลกันไม่รู้เรื่องโปรเจกต์ไม่สรุปสักทีนะเพราะมันบางคนเจ้านายบางคนอ่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่หรือเจ้าของภาษาบางเขาอึดอัดนะเขาสื่อแบบสื่อภาษาไม่ได้อ่ะ
อืม
ล่ามก็จะสื่อเท่าเขาไม่ได้อ่ะ
อืม
ฉะนั้นฝากด้วยนะครับ
ครับ
อย่าให้มันวิวัฒน์ไปกว่านี้เลยช่วยกันนะครับ
ครับ
เจ๊กกุยก็รณรงค์แต้จิ๋วนะครับแล้วก็มีหลายเหล่าซื้อก็รณรงค์ภาษาอังกฤษนะครับภาษาจีนจีนกลางนะครับ ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ช่วยหน่อยนะครับถ้าลูกคุณแข็งแรงภาษาที่เป็นต้นกำเนิดต้นเหล่ากอของคุณแล้วเนี่ยคุณก็ไปเพิ่มกับเขาอย่างอื่นได้
แล้ว
ภาษาตัวเองยังไม่รู้เรื่องเลยภาษาไทยแม่งเกิดเมืองไทยเป็นคนไทยแม่งภาษาไทยยังชิบหายอยู่มึงก็ไปพูดภาษาอังกฤษกับมัน
เป็นไปได้เหรอคนที่เป็นคนไทยแล้วพูดภาษาไทยไม่ได้เนี่ยตลก
มันพิมพ์มาสวัสดสวัสดเป็นสวัสดหวัดเป็นหวัดอ่ะ
เข้าใจแต่ว่าสิ่งสิ่งที่อยากจะบอกเกี่ยวกับว่าคนพวกนี้มันมันก็ขึ้นอยู่ตัวบุคคลเขาเนาะว่าเขาจะใส่ใจไม่ใส่ใจใส่ใจก็ได้หมดแหละ
ก็อยู่ที่ความสนใจไง
อืม
ทีนี้ก็พ่อแม่ก็ช่วยหน่อยไหมลูกไม่ดีโทษใครโทษพ่อแม่นะอย่าไปโทษลูกนะครับ
ครับ ครับ
เราเนี่ยเป็นต้นแบบที่ไม่ดีเอง
ครับ
นะครับ
อันนี้ประเด็นเรื่องไอ้อื่นๆแล้วเจ๊กกุยซัวเท้าที่เห็นนะมันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างตอนนี้
ไม่ได้อวยซัวเถาเองธุรกิจทุกอย่างนะผมบอกเลยนะคุณอย่าไปมณฑลอื่นเลยธุรกิจทุกอย่างซัวเถามีครบเลย
ผู้คนน่ะ ธุรกิจทุกอย่างแปลว่าอะไร
โรงงานโรงเครื่องจักรผลิตเครื่องจักรแบบไหนผมไปดูมาที่เยอะแยะเลยสุดท้ายมาซัวเถามีหมด
เหรอเขาคือก้าวหน้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เออ
หมายว่าสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมาก
เออซึ่งเขาเนี่ยเป็นตัวก๊อปคนอื่นมาตลอด
อ๋อ
แล้วเขาก็ก๊อปได้หมด
อ๋อ
แล้วเพียงแต่ว่าเขาก็สนใจรายละเอียดนะเครื่องจักรดีๆเขาก็มีนะ
เออ
ผมไปดูมานะโอ้ยอุตส่าห์วิ่งไปเมืองอื่นสุดท้ายมาเฮ้ยซัวเถามีไว้มีมาดูเฮ้ยมันไม่ได้เร็วกว่าเขาเลยนะ
อืม
มันไม่ได้เร็วกว่าเขาเลย
แปลว่าคนที่นั่นเขาพัฒนาเร็ว
ใช่
ถึงจะก๊อปปี้ก็ก๊อปปี้มาดี
เออ
อืม
ก๊อปปี้เสร็จ เขา ซี แอนด์ ดี Copy and Development
อืม
เขาก๊อปเสร็จเขาดูเฮ้ยตรงนี้มันมีปัญหาเขาแก้ปุ๊บเขาเก่งกว่าเว้ย
อืม อืม อืม
นะครับ
ใช่
อย่าดูหมิ่นซัวเถาเรากันเองนะครับ
ครับคือเทคโนโลยีตัวนี้มันทันกันได้
อ่า
ขอให้มีความขยันแล้วก็อดทนแต่ว่าคนแต้จิ๋วก็มีสิ่งนี้แหละทำให้เขาสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาสู้กับตลาดโลกได้
ใช่ ใช่ ครับ ฉะนั้นดีบีซัวเถาต้องมาพูดเพราะเราก็คือซัวเถาหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
ทั้งแปะตรงก็เตี่ยเอียผมก็เทคให้นะครับ
ครับ
นะครับ
ก็ก็พยายามที่จะรู้ว่าเออรากเหง้าเราเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร
ครับ
โดยเฉพาะที่เจ๊กุยไปเจอเนี่ย เอ่อผู้คนตอนเนี้ยในคนรุ่นใหม่เนี่ยเจ๊กุยคิดว่าเขาเปลี่ยนแปลงเยอะไหมหมายความว่าคนที่เป็น Gen Z ที่มีอายุประมาณยี่สิบสามสิบอะไรพวกเนี้ย
เปลี่ยนแปลงเยอะมันก็เหมือนวัยรุ่นเมืองไทยอ่ะเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยรับผิดชอบ
เหรอ
มันก็เหมือนกันแต่ที่อีกอันหนึ่งที่ว่ามันยังไม่เปลี่ยนแปลงเลย
เออ
ผมมีญาติไปด้วย
เออ
Family Tree
เออ
มีลูกสาวลูกชายลูกชายลูกสาว
อืม
มันถามบอกทำไมผู้หญิงเอามานับอ่ะ
ทำทำไม
ขนาดวัยรุ่นนะ
ทำไมต้องถามอย่างนั้นนะ
คือเขาเขาก็ยังเหมือนเดิมแปะตรงลูกกี่คน
สองคน
สองคนพอดีแปะตรงลูกชายไง
เออ
ผมก็พอดีลูกคนเดียวลูกชาย
อืม
แต่บ้านเนี้ยเขามีลูกเจ็ดคน
เออแล้วยังไงเขานับยังไง
ผู้ชายสามผู้หญิงสี่
ผู้ใหญ่จำสิเออ
เขาบอกเขามีลูกสามคน
บ้า
เอาจริงๆเป็นทั้งหมู่บ้านสองหมู่บ้านเลย
เราต้องไปเรียกมาสอนหน่อยดิ
เขาไม่สอนเขาไม่รับคือบ้านผมไปกับด็อกเตอร์คนหนึ่งด็อกเตอร์เขามีเจ็ดพี่น้องผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะแล้วก็ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย เขาบอก มีสามพี่น้อง หรือทรายตาโปเราก็บอกนี่เจ็ดคนเขาบอกแล้วเอาผู้หญิงมาเลี้ยงด้วยทำไมอ่ะ
เอ้า
ขนาดคนที่ถามเนี่ยเขารุ่นใหม่แล้วนะเขารุ่นสามสิบกว่า เขาบอกนั่งบ่อซึง เขาไม่นับผู้หญิงจริงๆไอ้พวกพี่น้องผู้หญิงนี่แบบโอ้จิกเฮียกุย
งคิดอะไรมันบ้าๆมันสมัยไหนมันเป็นเรื่องความยุติธรรมมากกว่าเรื่องสมัยมั้ง
นี่มันสมัยไหนวะเนี่ย เขาไม่นับ
สมัยก่อนก็คงไม่ทำแบบนั้นเหมือนกันน่ะสมัยก่อน
ไม่สมัยก่อนเขาก็ไม่พูดลูกสาว
ทำไมอ่ะ
เขาพูดแต่ลูกชาย
เขาพูดถึงว่าอาจจะ
เขาถามบอกเนี่ยมีคนหนึ่งมีลูกสาวสองคนเจ๊แซนหรืออยู่บ่อเกี้ยเหรอ
เออ เออนั่นสิอ้าว
อ้าว เราบอกเอ้ยเขามีเจ้าเกี้ยสองคนก็บอก
เออ
บ่อเกี้ย แล้วในสารระบบที่ว่าเขาเขียนบันทึกบรรพบุรุษนะเขาบอกเลย คนนี้ชื่อนี้ลูกสองคน ไม่มีเขียนถึงลูกสาวเลยนะแล้วก็ถามบอกแม่งทั้งบ้านทั้งตระกูลเนี่ยไม่มีลูกสาวเขาบอกมีแต่เขาไม่เขียนถึงเลย
เอาเหรอเขายกให้คนอื่นไปเลยเหรอ
หมู่ของหมู่บ้านผมก็เป็นนะเขาเขียนพ่อผมชื่อนี้แล้วมีลูกชื่อกิมจิวกิมเอียง
เออ อืม
แล้วพอเขียนผู้หญิงปุ๊บจบเลย
อืม
ไม่บอกว่ากิมเอียงแต่งมีผัวแต่ถ้าเขียนลูกชายอยู่เมืองไทยมีลูกคนหนึ่งชื่อเจียง
โอ้ อันนี้เขาเขียนเหมือนกัน
อ่า
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาบันทึก
ไม่เขียนลูกสาวจบ
ก็เป็นวัฒนธรรมเก่าเนาะ
เก่า
อืม
ไม่แต่เก่านั้นจะเปลี่ยนไปนะไม่ผมบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้กฎหมายมันคือชายหญิงเท่าเทียมกันเขาบอกนั่นกฎหมายแต่กฎหมู่ไม่มีลูกสาวเหมือนเดิม
อืม จริงๆแล้วบางทีผมก็นึกถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าจริงมันอาจจะไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นเนาะอาจจะว่าคนสมัยก่อนเขาคิดแค่ว่าเอ่อการสืบสายตระกูลเนี่ยมันมาทางผู้ชายเนาะก็ก็บันทึกผู้ชายก็พอละอาจจะคิดอย่างนั้น
ไม่ ถูกต้องเพราะว่าลูกสาวแต่งออกก็ไปบันทึกบ้านอื่นแล้วไง
เออ เออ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 ใช่ใช่
แล้วก็จบแล้วไง
เออเออ
จะไม่พูดถึงเลย
เออแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงว่าไม่ให้เกียรติไม่อะไรมากคงไม่ได้คิดขนาดนั้นมั้ง
สมบัติเขายังไม่ให้อยู่
เออสมบัติไม่ให้อยู่ก็มีเหตุผล
เออ
ก็คือว่าคุณก็ไป
ก็แต่งไปก็ไปอยู่บ้านนู้นไปได้ของบ้านนู้นเออ
เอ่อก็เอาสมบัติไปแล้วเอาไปสมบัติแล้วก็มีเหตุผลทุกอย่างมันมีเหตุผลแหละแต่คนเนี่ยต้องต้องต้องจิตตรงเองต้องคิดเอง
เออ แต่คนสมัยใหม่ เขาจะรับไม่ค่อยได้อุ้ยแล้วกูลูกสาวแล้วมึงไม่พูดถึงกูเลยเหรอ
ไม่สมัยใหม่ก็ต้องทำไม่ทำอย่างนั้นแล้วสิต้องเปลี่ยนแล้วสิ
ไม่ก็จีนตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยที่ล่าสุดเนี้ยไปอ่ะไปสองหมู่บ้านเลย
อ๋อ อ๋อต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องสอนเขาบอกว่าสมัยเก่าก็สมัยเก่าเนอะสมัยนี้ก็สมัยนี้นะต้องเปลี่ยนแล้ว
อ๋อเขาบอกไม่ใช่เขาเขาบอก
อย่างนี้ก็แปลว่าแปลว่าแปลว่าเหมาเจ๋อตุงปฏิวัติวัฒนธรรมไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ก็อย่างนี้ก็คือเป็นอย่างนี้ แก้ไม่ได้แล้ว
แก้ได้บ้านผมยังแก้เลยไม่เห็นมีใครจะต้องมานั่งคิดเรื่องพวกนี้เลย
เขาไม่พูดถึงเลยแล้วเขายังบอกว่าอุ้ยทำไมเอาผู้หญิงมาลงผู้หญิงต้องไม่ลง
โอ้ไม่มีพ่อผมไม่เคยคุยเรื่องนี้เลยพ่อพ่อพ่อ
ผู้หญิงไม่ลงเขาจะให้ลงแต่ผู้ชายสามคน
มันอยู่ที่คนละ
ผู้หญิงอีกสี่คนไม่ให้ลง
เรื่องนี้อยู่ที่คนนะ
ไม่แต่มันเป็นทุกหมู่บ้านเลยนะ
เอออะไรเงี้ยเขาต้องแก้ไขแล้ว
พวกญาติเขาเนี่ยอุ้ยหมู่บ้านมากันทั้งหมู่บ้านเลย
แปลว่าใจแคบ
เขาบอกเฮ้ยลงทำไม
ก็เปลี่ยนใหม่ได้ลงได้ทุกอย่างในโลกก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง หลายพันปีมันก็เปลี่ยน
แต่ตรงนี้คงเปลี่ยนยากนะสำหรับซัวเถานะสำหรับแต้จิ๋ว
เหรอ เหรอ <laughs> แล้วเจ๊คิดว่าการที่คนที่เอ่อในซัวเถาเนี่ยเศรษฐกิจเขาดีแล้วเนาะผู้คนก็มีตังค์แล้วเนาะฉะนั้นอาหารการกินก็ก็ดีขึ้นใช่ไหม
อ่า
การความเป็นอยู่ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นบ้านเรือนอะไรก็ดีขึ้น
ดีขึ้น อ่า
แล้วเขาเป็นคนที่นิสัยยังเหมือนสมัยก่อนไหมแบบว่าอ๋อยังขี้เหนียวใจแคบหรือชอบมีปัญหาอะไร
มันก็ยังเป็นอยู่แต่มันก็ดีขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบเรื่องปากท้องมันเบาลง
เป็นอยู่ ใช่ไหมการแข่งขันมันน้อยลงแล้วก็กินมีกินมีอยู่แล้วก็ต้องใจดีขึ้นดิ
อ่า อ่า บางบ้านยังเคี่ยวเหมือนเดิมว่ะ
อย่างเงี้ยมัน
อืม
เอา
บางบ้านยังเคี่ยวเหมือนเดิม
เหรอบางบ้านนะเราพูดถึงบ้านมันไม่เหมือนกันหรอกแต่มองมองภาพรวมในสังคมก็เป็นสังคมที่แบบ
อันนี้ดูออกเลยแบบตรงอย่างวันนั้นไปบ้านญาติอีกคนหนึ่งเขาบอกอุ้ยหรือกลับมาต้องมาไหว้เจ้านะ
เหรอ อืม
แล้วต้องเลี้ยงโต๊ะนะ
อืม
มันอ้าปากเท่าไหร่วะมันบอกไหว้เจ้าต้องงบประมาณหมื่นหยวน
อืมอืมอืม
แล้วต้องเอาไหว้ไหว้บรรพบุรุษหมื่นหยวนเลยนะ
อืมอืม
สี่ห้าหมื่นบาทผมบอกเฮ้ยบ้าแล้ว
อืม อืม
ผมบอกอะไรเยอะแยะวะแล้วต้องไหว้เจ้าหกที่ไหว้บรรพบุรุษกูบอกหยุดหยุดหยุดอย่างนี้เป็นแสนแน่เลย
อืม อืมอืม
แล้วก็บอกต้องพาไปกินข้าวเดี๋ยวเลี้ยงโต๊ะพี่น้องมาเจอกัน
อืม อืม อืม
มันบอกต้องเรียกมันเป็นสิบโต๊ะเลยอ่ะ
มันมันเยอะขนาดนั้นทำไมอ่ะ
มันก็จะเรียกตั้งแต่ญาติของอากงอาม่าเลย
เออไม่ต้องขนาดนั้นเอาสนิทสนิทก็พอ
เออ โอ้ยผมก็บอกแล้วมันบอกด้วยโต๊ะหนึ่งอ่ะต้องสี่ห้าพันหยวนโอ้โห
โต๊ะบ้าอะไรแพงขนาดนั้นเมืองไทยเมืองจีนถูกนะ
อ๋อมันมีมันมี ไม่
อาหาร
มันมีร้านแบบ กินเป่าฮื้อด้วยไง
อ๋อหรูหน่อย
เออ
แล้วก็ทำไมต้องฟุ่มเฟือยขนาดนั้นน่ะ
ก็เป่าฮื้อคนละตัวก็ ร้อยสองร้อยหยวนแล้ว
ฟุ่มเฟือย
เออ
ไม่จำเป็น
มันก็ฉวยโอกาสไงว่าปกติกูไม่ได้กินมึงมางวดนี้กูจะกินเป่าฮื้อด้วย
อืมก็ต้องดูคนว่าเขามหาเศรษฐีหรือเปล่าถ้าเขามหาเศรษฐีก็โอเค
เขาก็คิดว่าเมืองไทยเนี่ยเศรษฐีแหละแหมอุตส่าห์กลับมาเยี่ยมญาติได้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
และญาติสองฝั่งนะอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องไหว้ก็ได้นะ เรามาเจอกันก็พออ่ะเห็นไหม
อืม เออ
ฐานะไม่เหมือนกัน
ฐานะ
ดูออกเลยว่า
ไม่ดี
ฝั่งนี้เนี่ยฐานะมีอันจะกินเขาไม่เรียกร้อง
อืม อืม
ฝั่งนี้เนี่ยอยากเรียกร้อง
อันนี้ก็แล้วแต่คนแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่ายังรู้สึกว่าคนจีนนี่ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันเรื่องพวกนี้
มี โดยเฉพาะก็คิดว่ามาจากเมืองไทยแม่งมึงต้องเศรษฐกิจธุรกิจนักธุรกิจใหญ่
มัน เดี๋ยวนี้เมืองเดี๋ยวนี้เมืองจีนรวยกว่าเมืองไทยแล้ว
เอารวยกว่าใช่แต่บางบ้านเนี่ยยัง
ยังจนอยู่อ๋อ
ไม่ได้รวยไม่เขายังจนอยู่ไง
อ๋อแต่ผมมองภาพเศรษฐกิจรวมของซัวเถานะผมคิดว่าคนทั่วไปก็ถือว่าฐานะไม่ได้ไม่ได้แย่กว่าเมืองไทยหรอก
เขายังเป็นชนบท แต่ไอเรื่อง oversupply มันมีอยู่เยอะพื้นฐานตรงนี้เศรษฐกิจตกแน่นอนเพราะอะไร
อืม
ผมไม่รู้แปะตรงคิดหรือเปล่าเศรษฐกิจเดิมทีเนี่ยจีนเขาเป็นผู้ผลิต
อืม
ทำของขายอย่างอเมริกาเขาเป็นคนซื้อของอยู่แล้วทีนี้เนี่ยตัวเขาเองมี
อืม อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านอาตีว่า
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
แล้วเขายังส่งออกได้ทั่วโลก
อืม
แคปเขาอยู่ที่ สามพันล้าน
อืมอืม
พออยู่ดีๆอเมริกาต้องโยกตัดภาษีมันก็ต้องตก
อืม อืม
สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ที่ผมเคยพูดแล้วจีนแม่งเศรษฐกิจ down เพราะว่าอะไรเขา over cap อยู่แล้ว over cap
เข้าใจก็คือผลิตเกินผลิตล้น
พันห้าร้อยล้าน over cap สามพันล้าน
เกิน ผลิตล้นเกิน
เออ
แล้วทำไง
กำลังผลิตเขาเกิน
แล้วทำไง
ฉะนั้นเขาก็ต้องตก
เศรษฐกิจตกก็หมายความว่าขายไม่ออก
เออโดยเฉพาะส่งออกเขาชะลอ
เอาขายไม่ออกก็หยุดดิ
ก็ต้องหยุดไงหยุดพวก ขอโทษนะมีอาชีพใหม่ด้วยนะ
อืม
ขายเครื่องจักรเก่า
เอาเลยหลัง
มีเป็นอาชีพใหม่เลยผมไปดูเครื่องพิมพ์เนี่ยโอ้โหเครื่องพิมพ์เก่าที่แบบ แพงๆมาขายถูกๆได้อะเพราะว่า
ก็เขาหยุดกิจการไง
มัน oversupply พอ oversupply ปุ๊บก็เลิกกิจการติดหนี้แบงก์โยนยึดกลายเป็นธุรกิจนี้กลายเป็นธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะขายเครื่องจักรเก่าเนี่ย
ก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเพราะว่ามันล้มละลายไงมันเลิกกิจการไง
ทำกันเป็นล่ำเป็นสันเลยอ่ะ อ่า ครับ
มันก็ต้องมีการขายของออก
อันนี้ก็เป็นโอกาสนะครับถ้าใครสนใจไปดูเครื่องจักรเก่าเครื่องจักรมือสองที่สภาพดี คุณก็ไปเลือกดีๆ ต้นทุนเครื่องจักรคุณจะถูกลง
คือทุกทีมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยก็จะมีการเลหลัง
ครับ
แล้วจะได้โอกาสของคนที่แบบ มีเงินสด
แต่อันนี้แปะตรงรู้ไหมว่ามันเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากตอนนี้เพราะมันแคปมันคือ สามพัน ล้าน
อืม
ตอนนี้มันต้องลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านของพวกนี้ต้องออกมาอีกเยอะ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอว่าการที่จีนเนี่ยเศรษฐกิจมันแย่ขนาดมันต้องเลหลังของออกมาหมดเลยเหรอ
เออ ก็ไม่งั้นแคปมันเต็มอ่ะ
คือผมได้ยินข่าวเหมือนกันนะว่าตอนนี้จีนเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มดันคนออกนอกประเทศเพราะว่าเอ่อในประเทศมันไม่มีไม่มีงานให้ทำ
แคปเขาเนี่ยตอนนี้เขายังพันกว่าล้านไงเขาก็ยังมีออเดอร์ผลิตได้แต่แคปส่วนเกินอีกพันกว่าล้านล่ะ
ก็ย้ายออก
โรงงานพวกนี้ก็ต้อง ตัด
โดยเฉพาะเครื่องจักรเก่านี่ครับ
ต้องรีดตัวเองออก
อาจจะย้ายมาอยู่เมืองไทยอะไรพวกนี้
ใช่ใช่
ก็น่าทำอยู่ถ้าเกิดว่ามองว่าธุรกิจเมืองไทยในเมืองไทยเราก็ไม่ได้ดีกว่าจะจะจะทำเป็นธุรกิจอะไรก็ไม่ได้ดีกว่าเมืองจีนนะ
ไม่แต่เจ๊กกุ่ยยังมองว่าหลังปีใหม่แล้วดี
หมายความว่าเศรษฐกิจโดยทั่วไปจะดีขึ้น
อ่ามันจะเข้าที่แล้ว
เหรอมันเจ๊งมามากแล้วอย่างนี้เหรอ
ไม่ก็ก่อนหน้านี้มันซื้อสต็อกไงแบบสมมุติยอดขายกูเดือนละเจ็ดล้านกูก็ซื้อไว้สิบกว่าล้าน
เออ
พอ สรุปแล้วอเมริกาเก็บเรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันหยุดซื้อก่อน มันหยุดซื้อก่อน
ตอนนี้สต็อกแล้วหมดละ
หยุดซื้อพอถึงสิ้นปีพอต้นปีมันก็ต้องเริ่มเข้าสู่ปกติ
ตอนนี้ตอนนี้ต้องต้องเริ่มสต็อกของปลายปีทัศคริสต์มาส
ไม่สต็อกเพราะว่าเขาซื้อไปครบแล้ว
อืมซื้อไปถึงใช้ถึงปลายปี
ใช้ถึงต้นปีหน้าเลย
โอ้โอ้เข้าใจซื้อยาวเลย
แล้วตอนนี้นะบอกให้นะอีกสองสามเดือนเนี่ยของจะถูกอีก
เพราะ
ทุกอย่างขึ้นไม่ได้
อืม
เพราะมัน ไม่มี demand
อืม
demand เก่าเขาเอาไปหมดแล้ว
อืมอืมอืม
นะครับโดยเฉพาะอาชีพอย่างเครือข่ายพวกเม็ดพลาสติกเจ๊กกุ่ยอะไรเงี้ยลงอีก
ปิโตรเคมีเขาบอกแย่มากเลยนี่
ก็แย่ก็มันไม่มี demand อ่ะแล้วพวกเม็ดพลาสติกเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าเม็ดพลาสติก
แต่ตรงรู้ไหมว่าพวกเรซิน พี วี ซี เรซินตอนนี้เหลือยี่สิบกว่าบาทยี่สิบสามเคยห้าสิบเจ็ด
ราคาตก
ตก
ราคาตกหมายวัตถุดิบมันราคาตกเหรอ
เดือนหน้าจะต่ำกว่าอีก
พูดถึงเรซินไอ้พวกพลาสติกนี่มันเป็นวัตถุดิบของการผลิต
ตอนนี้ยี่สิบสามเดือนหน้าจะยี่สิบสองกว่าด้วย
ก็ยิ่งก็ก็ดีดิ
ก็ดีอ่ะแต่มันไม่มี
เออ
demand อ่ะ
อ๋อ
คนจีนก็เรียกว่าใหม่ไม้จังผู้ใหม่เตีย
เพราะมันถูกแล้วเลยมันก็ไม่ดีมาน
ยิ่งถูกยิ่งไม่มีคนเจอ
เออถ้าแพงกับดีกว่า
เอาแพงในสต็อกกำไรแล้วไง
โอเค
ซื้อปุ๊บขึ้นซื้อปุ๊บขึ้นแม่งซื้อปุ๊บลงซื้อปุ๊บเจ็บตัวทุกคน
อ๋อความหมายคือเศรษฐกิจมันมันลงวัตถุดิบก็ถูก
อ่า demand ไม่มี
แต่คนซื้อกลับไม่มี
อ่า
อ๋อวัตถุดิบแล้วก็แย่หมดทั้งระบบ
ต้นทุนต่ำต้นทุนสูงกูก็ต้องลงเพราะกูขายไม่ได้
อืม อืมอืมวันนี้เจ๊กกุ่ยคิดว่าเศรษฐกิจจีนมันจะจะดีดีขึ้นกว่าเมืองไทยหรือว่าเมืองไทยจะดีขึ้นหมายว่าปัน
จบ จีนตอนนี้เขามีปัญหาใหญ่ก็คือ demand cap เขา over cap เท่าหนึ่งอะ
ล้นแต่ว่าเขาพอสักพักหนึ่งเขาก็ต้องปรับตัวเข้าหาอันนี้
ล้น อ่า เขาต้องใช้เวลาปรับตัวให้สู่สภาพความเป็นจริงที่เขามีแค่พันกว่าล้านคน
อืม อืม
ส่วนไอ้ยอดที่เหลือที่จะไปส่งออกหรืออะไรมันจะออกไปประเทศไหนก็ยังไม่รู้
แต่เขาขายดีขึ้นนะยอดส่งออกอะ มันยอดยอดมันโตนะคือยอดไม่ได้ลดลงเลยนะ
แต่แปะตรงต้องเผื่อนิดนึงนะเมืองจีนตัวเลขมันเมค ตัวเลขตอแหลเยอะแยะเลย
เหรอผมเห็นตัวเลขมันขึ้นนะ
นั่นแหละตัวเลขมันตอแหลได้
มันไม่ได้ขายน้อยลงเลย
อืมตัวเลขมันตอแหลได้
เออ สรุปแล้วคือเมืองจีนเนี่ยเอ่อกำลังผลิตล้นเกินแต่ขายไม่ค่อยดี
ล้นเกิน ครับ
อ๋อแต่ว่าเห็นก็เทเข้ามาในเมืองไทยเยอะเนี่ย
ก็เทมาอยู่แล้วเมืองไทยนี่อิสระไง
อืม
หนีได้
แล้ว
โปะได้จ่ายได้
แล้วถ้าแต้จิ๋วเนี่ยแต้จิ๋วเนี่ยถือว่าเป็นเอ่อแหล่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจแย่เหมือนกันเหรอคือว่า
ก็ทั่วประเทศ
อ๋อไม่ไม่ได้ดีกว่าเขาเลย
ไม่ได้ดีกว่าเขาหรอก
อ๋อเอาแล้วคนโดยทั่วไปที่เขารู้ถึงว่า
เพียงแต่คนแต้จิ๋วมันยังแบบ
ตกงงตกงานหรือเปล่า
ก็ตกงานก็มีเพียงแต่แต้จิ๋วมันแบบคือไม่ได้อวยตัวเองนะมันกระตือรือร้นกว่าที่อื่น
เหรอ เออ
สมมุติคนอื่นตกไอ้นี่มันไม่ยอมตายมันก็ดิ้นรนชิบหายเลย
อ๋อ
คนแต้จิ๋วตัวดิ้นรนเก่ง
อ๋อ
กูก็ไปเกาะไปหาเรื่องไปหาขายไป ไปแย่งเขามา
คือดิ้นรนขนขวายเพื่อจะอยู่รอด
คือทั่วประเทศอะก็แย่งเหมือนกันแต่แต้จิ๋วก็จะคนเขาแย่งแปดเก้ามันอาจจะแบบสิบเอ็ดมันหาวิธี ไปฟันมาให้ได้
เข้าใจก็คือเศรษฐกิจโดยทั่วไปไม่ดีขึ้นแล้วก็
ครับ
ผู้คนก็ ทรงๆอยู่
ครับ
เนาะ แล้วเจ๊กกุยไปเที่ยวนี้เจ๊กกุยรู้สึกว่า เนี่ยกรุ๊ปทัวร์ที่ไปนี่เออเขาประทับใจไหมหรือว่ามีอะไร
โอ้ยเขาประทับใจกันเยอะก็ฝากนะถ้ามีโอกาสก็ไปเที่ยวกันของเจ๊กกุยที่ไปเที่ยวกับเราซื้อจินนี่อ่ะเราซื้อบินอ่ะเขาไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียว
อืม
เปลี่ยนสไตล์เลยเชื่อไปลองไปดูเขาเป็นอีกแนวหนึ่งเลยเขาไปเรียนรู้ด้วย
อืม อืม อืม
ไปศึกษาวัฒนธรรมไปรณรงค์ประเพณี
อืม อืม
แล้วไปเรียนรู้เรียนเย็บปักถักร้อย
อืม
นะไปตัดกระดาษไปเขียนพู่กันไปเรียนจ้อกล้วย
อืม อืม
อย่างเงี้ยเขามี เอ่อคอร์สเข้าเรียนแล้วก็ไปศึกษาวัฒนธรรมประเพณีจริงๆจังๆ
อืม
ไม่ได้ว่าไปอะไรชะโงกทัวร์
อืมอ๋อ
นะมีกิจกรรมให้ทำครับ
อืม
แล้วก็ได้ความรู้กลับมานะครับบางคนตื่นเต้นมาก
ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีฮะเพราะว่า ไปเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวมันธรรมดาล่ะ
เออ
ต้องมีอะไรใหม่ๆดังนั้น
ครับเราจะไปฐานท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์แล้วก็ไปฟังเพลงไปดูงิ้ว
อืม โอ้ฟังเพลงนี่เพลงอะไรอะ
ก็เพลงแต้จิ๋วเขามาร้องให้ฟังเออ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
แล้วมาสีซอให้ฟัง
เออ
แล้วก็ไปดูงิ้ว
อืม
มีไปดูหนังแห่โหไล่ด้วย
คือแหงอะไรคืออะไร
แห่โหไล่เป็นเหมือนกับอะไรนะ
หนังโรงเหรอ
ศรีธนนชัยอย่างเงี้ยเออหนังโรง
หนังโรงเหรอ มีฉายหนังแบบเป็น
เออเป็นหนังแต้จิ๋วเลย
แล้วพูดแต้จิ๋วเงี้ยเหรอ
พูดแต้จิ๋วเลยเรื่องนี้ดังมากแห่โหไล่
แล้วใครจะไปฟังรู้เรื่อง
ก็ชาวแต้คนไปด้วยมันก็ส่วนใหญ่สืบสายพันธุ์แต้จิ๋วแหละถึงจะไปกับพวกผมนะครับ
<laughs> เหรอ
เออ
ผมเพิ่งเคยรู้ว่ามีหนังแต้จิ๋วฉายด้วย
มีแต้จิ๋วแล้วก็เป็นหนังที่แบบพูดภาษาชาวบ้านเลยมีแบบกีลงกีหลานอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
โอ้
พูดภาษาแบบ
<laughs>
local จริงๆเลย
เอาแล้วแล้วคนขายคนที่เขาถ่ายทำหรือฉายน่ะพวกนี้มาจากไหนอ่ะคนแต้จิ๋ว
ก็มาจากแต้จิ๋วมาจากงิ้วด้วยมีงิ้วด้วยมีพวกทีมงิ้วเข้ามาแล้วก็มาเล่นหนังแล้วก็ไปถ่ายที่บ้านหวังหลีด้วย
จากแถวบ้านนั่นก็ทำเลย อ๋อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร